แชร์ความคิดความเห็นนะครับ เกี่ยวกับแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 หัวข้อ topic วันนี้ ขนาดลงเกินกำหนดนะครับ ยังโดนตัดสิทธิ์ บางคนไม่ได้ติดตามข่าวสารตลอดก็เลยไม่ได้รู้ในเกี่ยวกับประเด็นนะครับ การแจกเงินว่าต้องลงทะเบียนหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันสามารถแชร์ความคิดความเห็นนะครับ ในมุมมองของท่านได้เลยนะครับ ในเกี่ยวกับประเด็นนี้ ขนาดลงเกินกำหนดยังโดนตัดสิทธิ์ บางคนไม่ได้ติดตามข่าวสารตลอดก็ไม่รู้ เงินคนชราภาพก็โอนเข้าบัญชีทุกเดือน ข้อมูลก็มีตรวจสอบได้นะครับ ตรงตามเงื่อนไขทุกอย่าง พอลงทะเบียนก็บอกเกินกำหนดตัดสิทธิ์ ถือว่าไม่ประสงค์รับเงิน ไม่ประสงค์เขาจะลงทะเบียนทำไม ไม่มีความจริงใจทำให้มันยาก ทำไมคนแก่มีข้อมูลอยู่แล้ว ไม่ตรวจสอบใครเข้าเกณฑ์ก็โอนให้เขาเลย นี่นะครับ นี่นะครับ ก็อีกเป็นอีกความคิดเห็นหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับ ที่น่าสนใจที่หลายท่านนะครับ ตรงกับ ความคิดของหลายๆท่านเลยว่าเฮ้ยบางทีถ้าเราประสงค์จะ แจกนะครับ โดยเฉพาะวัตถุประสงค์ของชื่อโครงการนี้เป็นโครงการ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผู้สูงอายุนะครับ นี่คือโครงการของเฟส2นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์คือกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุโดยเฉพาะในเมื่อเราเล็ง กลุ่มมาที่ผู้สูงอายุ เราก็มีข้อมูลอยู่แล้วว่าผู้สูงอายุอยู่ใน เงิน ผู้สูงอายุเนี่ยรายชื่อที่ต้องโอน สำหรับเงินผู้สูงอายุ เท่าไหร่นะกี่คน เราก็ใช้ข้อมูลนั้นในการเป็นฐานตั้งต้น นะครับ ฐานตั้งต้นในการจะโอนให้เข้าผู้สูงอายุก็ได้นะครับ และก็ไปกำหนดคุณสมบัติหรือเอาคุณสมบัติมา คุมอีกทีหนึ่งว่าใครที่เข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์ ใครไม่เข้าเกณฑ์ก็ตัดออก ใครเข้าเกณฑ์นะครับ ก็โอนให้เขาเลยนะครับ โดยโอนผ่านรายชื่อ นะครับ หลัก เดียวกันกับเฟส1นะ ถ้าเกิดใช้หลักเดียวกันกับเฟส1เนี่ย ปัญหาจะไม่มีคือ 1 ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยตัดทิ้งได้เลย นะครับ ตัดทิ้งได้เลย เพราะว่า กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยแหละเป็นหลัก นะครับ มันน้อยคนมากจะอยู่ในกลุ่มวัยหนุ่มวัยสาวใช่ไหมเพราะว่าวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยยังไงเขามี มือถือสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว นะ แต่ผู้สูงอายุ โดยส่วนมากนะครับ มักจะไม่ค่อยมี มักจะไม่ทันเทคโนโลยีอะไรแบบนี้นะครับ โหลดแอปไม่เป็น โหลดอะไรไม่เป็น เพราะนั้น ถ้าล็อกกลุ่มนี้ปุ๊บ แล้วก็โอนให้กลุ่มนี้ นะครับ มันก็จะ จบ ไม่ต้องมีปัญหา ไม่ต้องมี ความคิดความเห็นนะครับที่แต่ละท่านแชร์ออกมาว่าลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนไม่ผ่านมีปัญหาแบบนู้นแบบนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกน่าสนใจใครคิดเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชม